สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตำนานแผ่นดินไหวของโลกกันครับกับโซดอมและกอมอรา Sodom and Gomorrah ตำนานนครแห่งบาป โซดอมและกอมอรา Sodom and Gomorrah เป็นตำนานที่ปรากฏขึ้นทั้งในพระคัมภีร์ไบเบิลและอัลกุรอาน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสองคัมภีร์มีจุดเริ่มต้นที่ใกล้เคียงกันคือถือกำเนิดขึ้นในบริเวณของดินแดนเยรูซาเล็มปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอิสราเอลอีกทั้งยังมีต้นกำเนิดมาจากศาสนายิวหรือยูดายเช่นเดนียอวากันจึงมีตำนานความเชื่อหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันหนึ่งในนั้นก็คือเมืองแฝดโซดอมและกอมอรานครที่ถูกพระเจ้าทำลายลงด้วยความที่มีบาปหนาเกินกว่าแผ่นดิน จะรับไหว ในพระคัมภีร์ไบเบิลและในอัลกุรอานได้ปรากฏข้อความ แสดงถึงการลงโทษเมืองที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายแห่งนี้ ตามตำนานเชื่อกันว่าดินแดนอันเป็นที่ตั้งของโซดอมและกอมอรานั้นอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าหุบเขาซิดดิมซิดิมใกล้กับทะเลสาบเดดซีหรือทะเลมรณะซึ่งเป็นตำนานความลึกลับมานานจนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปดนักธรณีวิทยาที่สำรวจบริเวณนั้นจึงรู้ว่าน้ำในทะเลแห่งนี้เต็มไปด้วยเกลือมีความเค็มสูงสุดถึง สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่ามหาสมุทรปกติจนไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ปัจจุบันที่ตั้งของทะเลสาบเดดซีฝั่งตะวันออกติดกับประเทศจอร์แดนฝั่งตะวันตกตอนเหนือติดกับเขตเวสต์แบงก์เวสต์แบงก์ประเทศปาเลสไตน์ฝั่งตะวันตก กอและใต้ติดกับประเทศอิสราเอลและอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล สี่ร้อยยี่สิบสอง เมตร ทางตอนเหนือของทะเลสาบมีสภาพเป็นโคลนขุ่นดำส่วนทางตอนใต้ชายฝั่งมีลักษณะเหมือนก้อนเกลือขนาดใหญ่รอบๆบริเวณทะเลสาบจะมีเกลือจากก้อนหินก้อนดินกลายเป็นโขดเขาเกลือขึ้นเรียงรายอยู่มากหนึ่งในจำนวนนี้ได้แก่เสาหินเกลือ Pillar of Salt ที่มีรูปร่างคล้ายสตรียืนอยู่ เมืองโซดอมและกอมอรานั้นตามตำนานที่ได้บันทึกไว้ ในพระคัมภีร์ไบเบิลได้กล่าวไว้ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายและบาปหนาจนเกินกว่าที่แผ่นดินจะแบกรับได้ ดังนั้นพระผู้เป็นเจ้าจึงทำลายเมืองนี้ฝังไว้ใต้ธรณีเสียตามพระคัมภีร์ไบเบิลอิบรอฮีม อับราฮัม ได้ส่งลูต โลท หลานชายของท่านไปยังเมืองโซดอมเพื่อตักเตือนชาวเมือง ให้เห็นถึงผลร้ายของความชั่วร้ายต่างๆในเมือง และละเว้นจากพฤติกรรมนี้เสียแต่ไม่ประสบผลสำเร็จเวลาผ่านไปหลายปีปรากฏว่ายิ่งนานอวันศีลธรรมของผู้คนในเมืองโซดอมและกอมอราจะยิ่งเสื่อมทรามลงเรื่อยๆเมื่อไม่สามารถยับยั้งลงได้ลูตจึงวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าลงโทษเมืองโซมและกอมอราเพื่อมิให้ความบาปของผู้คนในเมืองนี้แพร่อากอไปยังดินแดนอื่น อนดังนั้นพระผู้เป็นเจ้าจึงตัดสินใจทำลายเมืองทั้งสองนี้โดยกำมะถันและไฟจากพระยะโฮวาลงมาจากฟ้าตกที่เมืองโซดอมและกอมอรา พระองค์ได้ทรงทำลายเมืองเหล่านี้คือแถบที่ราบนั้นทั้งหมด และพลเมืองทั้งสิ้นและบรรดาพืชพันธุ์ที่งอกขึ้นจากแผ่นดินให้พินาศไปสิ้น พระองค์ส่งทูตสวรรค์สามองและอย่าได้หยุดหันหลังกลับไปมองเมืองที่กำลังถูกทำลายเป็นอันขาด แต่ภริยาของลูตไม่เชื่อฟังอาจเป็นเพราะความอยากรู้อยากเห็น จึงได้หันกลับไปมอง ผลคือร่างของนางกลายเป็นเสาหินเกลือ Pillar of Salt ติดตรึงอยู่ณที่นั้น จากการศึกษาค้นคว้าโดยนักธรณีวิทยาและนักโบราณคดีอย่างละเอียดร่องรอยของเมืองโซดอมและกอมอราปรากฏให้เห็นผ่านทางแผนที่เมืององค์แห่งที่ราบลุ่มทั้งห้าใน Bible เป็นภาพโมเสกโบราณอยู่ในโบสถ์กรีกยุคไบเซนไทน์บิเซนตินของเมืองมาดาบา มดอเบอร์ ประเทศจอร์แดนทำให้เชื่อว่าเมืองแห่งที่ราบลุ่มทั้งห้าใน Bible อยู่ริมทะเลสาบเดดซีในฝั่งประเทศจอร์แดนซึ่งเมืองโซดอมและกอมอราอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เรียกว่าลิซานเพนินซูล่า ลิเซนเพนินซูล่าใกล้ๆกับซากเมือง บี อี ดี เอช ดี เอช อาร์ เอ ที่เชื่อว่าเป็นเมืองโซอา โซเออร์ ตามหลักฐานที่ปรากฏในทางโบราณคดีและธรณีวิทยาปรากฏว่าพื้นที่บริเวณนั้น ในช่วงยุค สี่พัน ก่อนได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เนื่องจากเป็นบริเวณรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกประกอบกับเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยก้อนกำมะถันเกือบบริสุทธิ์ที่ติดไฟได้ ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าสาเหตุการล่มสลายของโซดอมและกอมอราที่อยู่ในยุคที่ใกล้เคียงกับช่วงเวลานั้น เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่และใน Bible ยังได้กล่าวถึงก้อนหินติดไฟที่พุ่งลงมาจากท้องฟ้าซึ่งอาจหมายถึงการระเบิดของแมกมาจากใต้เปลือกโลกก่อเกิดเป็นภูเขาไฟระเบิดทำให้ก้อนกำมะถันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วตกลงมาในเมืองเผาเมืองโซดอมและกอมอราประกอบกับแผ่นดินไหวทำให้เมืองทั้งหมดจมลงไปและอาจอยู่ใต้ทะเลสาบเดดซี ขอขอบคุณข้อมูลจาก เวอร์ชัน หนึ่ง ซี ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม และขอขอบคุณที่รับชมและติดตามช่องเรานะครับ